Dance the night away, live your life and stay young on the floor.
สวัสดีครับพบกับ Pilot Test Channel ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า ก่อนอื่นเราจะมาเฉลยคลิปของเมื่อวานกันก่อน เป็นการพบกันระหว่างนอตเจแลนด์กับแลนเดลซึ่งผลปรากฏว่าจบด้วยผลเสมอกันศูนย์ประตูศูนย์นะครับ อันนี้ถือว่าแพ้ไปนะครับ สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้ลงคลิปไปแล้วนะครับ ยี่สิบสอง คลิปนะครับ ชนะไป สิบเก้า แพ้ไป สาม ก็ยังถือว่าเป็นผลงานที่ ผมยังพอใจอยู่นะครับ แต่วันนี้นะคาดหวังนะครับ จะปิดเดือนได้อย่างสวยงามนะครับ โดยวันนี้ผมมีฟุตบอลหนึ่งคู่เป็นฟุตบอลลีกของสวิตเซอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งเตะกันเวลาตีสองสิบห้านาที เป็นการพบกันระหว่างวาดุตอันดับสามของตารางกับอารัว ทีมจ่าฝูงของดิวิชั่นหนึ่งสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งความจำเป็นนี้วาดุตย่อมมีมากกว่านั้นอยู่ในโซนที่อันดับสามลุ้นนะครับ แย่งกับวินาทูอันดับสองนะครับเพื่อนะครับทำคะแนนนะครับเพย์ออฟนะครับเพื่อเลื่อนชั้นนะครับไปเล่นลีกสูงสุดต่อไปนะครับ ส่วนอารัวนั้นเนี้ยก็ถือว่าเล่นประคองตัวนะครับ ตอนนี้มีแต้มนำอันดับสองวินาทูอยู่ห้าแต้ม แล้วก็วาดุตอันดับสามนะครับ ที่เตะกันวันนี้ห่างกันหกแต้มนะครับถือว่ามีความจำเป็นในรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับ โดยเราจะมาเริ่มดูจากสถิติของการพบกันทั้งสองทีมสิบนัดหลังสุดกันก่อนนะครับ เป็นวาดุตชนะอารัวได้หกครั้ง เสมอสองครั้ง แล้วก็เป็นอารัวชนะวาดุตได้สองครั้ง มีสกอร์ในครึ่งแรกเก้าเกมจากสิบเกม การันตีการมีสองประตูจากการพบกันสิบนัดหลังสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เป็นผลงานที่ดีนะครับสูงเต็มเวลา แปดเกมจากสิบเกม และมีประตูทั้งสองฝั่ง แปดเกมจากสิบเกมนะครับ ซึ่งการมีประตูทั้งสองฝั่งนั้นนั้นติดต่อกันมาแล้วถึงหกนัดนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียวนะครับ เป็นสถิติที่ดีเยี่ยมมากๆครับในการพบกันทั้งสองทีม การเฝ้ารังครับของวาดุตกันบ้างนะครับ สิบนัดหลังสุดการเฝ้ารังวาดุตนะครับ ชนะไปถึงหกนัด เสมอสอง แพ้สอง มีสกอร์ในครึ่งแรก แปดเกมจากสิบเกม การันตีการมีสองประตู แปดเกมจากสิบเกมสูงเต็มเวลาไปเจ็ดเกมจากสิบเกม และยิงประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อยหนึ่งประตู เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการลงเล่นในบ้านสิบนัดหลังสุด ยอดเยี่ยมมากๆครับวาดุต ดูสถิติการออกเยือนของอารัวกันบ้างนะครับ อารัวจากฝูงดิวิชั่นหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ มีชัยชนะไปห้านัด เสมอสามนัด แล้วก็แพ้ไปสองนัดนะครับ มีสกอร์ในครึ่งแรกเจ็ดเกมจากสิบเกม การันตีการมีสองประตูแปดเกมจากสิบเกม สูงเต็มเวลาไปห้าเกมจากสิบเกม และยิงประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อยหนึ่งประตูแปดเกมจากสิบเกม การการันตีการมีสกอร์ในครึ่งแรกและการการันตีการมีสองประตูของอารัวนะครับ เกิดขึ้นนะครับเจ็ดนัดติดต่อกันมาละ ถือว่าเป็นสถิติที่ดีจริงๆนะครับสำหรับสายสกอร์นะครับ โดยสถิติการยิงประตูของทั้งสองทีมนั้นถือว่ามีเกมรุกที่ดีนะครับ แต่ว่าเกม รับนั้นก็มีโอกาสที่จะเสียประตูนะครับ อย่างน้อยทั้งสองทีมนี้เสียประตูนะครับ อย่างน้อยนัดละลูกนะ ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับ หรือเป็นทิศทางที่ดีนะของสายสกอร์ที่จะนำฟุตบอลคู่นี้มาลงทุนนะครับ ต่อไปเราจะมาดูในส่วนสำคัญเรื่องของราคาโดยราคาเปิดมาที่ให้วาดุดทีมเจ้าบ้านนะครับเปิดบ้านมาต่ออารัวครับที่ราคาครึ่งลูกจ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ให้วาดุดจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ให้อารัว ราคาพูตอนเปิดจ่ายให้วาดุด สองจุดศูนย์ห้า ถ้าเสมอจ่าย สามจุดเจ็ดห้า ถ้าอารัวชนะจ่าย สามจุดหนึ่งศูนย์ จริงๆราคาพูตอนเปิดเนี่ยไม่ใช่ราคาครึ่งลูกครับเป็นราคาที่ติดต่อรองกันแค่ปปนะครับ ดังนั้นขอวิเคราะห์เป็นราคาปปแล้วกันนะครับในราคาเปิดโดยวาดุดนั้นราคาพู สองจุดศูนย์ห้า นั้นถือว่าชนะเรทราคาปปไปได้นะก็ถือว่าจะยิงประตูได้แหละนะครับราคาตอนเปิด พูเสมอเต็มเวลาจ่าย สามจุดเจ็ดห้า บอลที่ต่อรองปปนะครับการันตีว่าฟุตบอลคู่นี้มีผู้ชนะแน่นอนนะครับจ่ายค่อนข้างเยอะ สามจุดหนึ่งศูนย์ ของหน้าบอลรองอารัวที่เป็นรองปปนะก็ถือว่าเสียประตูแหละนะครับดังนั้นนะครับขอวิเคราะห์ในราคาปปนั้นเราจะมีการการันตีนะครับจากราคาเปิดนะครับหนึ่งประตูจากวาดุดไปก่อนนะครับต่อมาราคามีการขยับนะครับไหลสวิงนะครับมาให้อารัวต่อตอนราคาณปัจจุบันนะครับโดยให้อารัวบุกมาต่อวาดุดที่ราคาปปจ่ายน้ำ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ให้วาดุดจ่ายน้ำ ศูนย์จุดหกแปด ให้อารัวราคาพูณปัจจุบันจ่ายให้วาดุด สามจุดเจ็ดห้า ถ้าเสมอจ่าย สามจุดเจ็ดห้า ถ้าอารัวชนะจ่าย หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง จริงๆราคาพูเนี่ยไม่ใช่ราคาพูของการต่อรองที่ราคาปปแต่เป็นการต่อรองที่ครึ่งลูกซะมากกว่านั้นราคาณปัจจุบันขอเป็นการวิเคราะห์ราคาครึ่งลูกแล้วกันนะครับ โดย สามจุดเจ็ดห้า ของการเป็นรองราคาครึ่งลูกนะวาดุดเนี่ยถือว่านะสู้แหละนะครับแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะต้องเสียประตูนะครับ พูเสมอเต็มเวลานะครับของบอลที่ต่อรองครึ่งลูกก็เป็นราคาพูที่สนับสนุนอยู่ในหน้าบอลต่อหรือสนับสนุนอยู่ในหน้าของบอลที่จะมีสกอร์นะครับมีการจ่ายเท่ากันกับหน้าบอลรองของวาดุดดังนั้นนะน่าจะเป็นบอลสามหน้านะครับในราคาณปัจจุบันนะครับรูปเกมจะเป็นรูปเกมที่เปิดนะอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนหน้าบอลต่อนะครับอารัวที่เป็นต่อนะครับครึ่งลูกนะครับ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ก็ยังไม่ถือว่าเป็นการชนะเหรียญราคานะครับก็นะครับ แต่มีความจำเป็นแหละนะครับที่จะบุกเปิดเกมรุกเข้าใส่นะครับวาดุดนะครับด้วยมีราคาพูนะครับเสมอเต็มเวลาที่สนับสนุนนะครับในการเกิดสกอร์นะครับฟุตบอลคู่นี้ก็ยังยืนยันนะครับว่ายังจะมีสกอร์นะครับรูปเกมนะครับย้ำอีกทีนะจะเป็นรูปเกมที่เปิดนะครับทั้งสองทีมมีโอกาสกันชนะกันได้ทั้งสองฝั่งอารัวเปิดเกมรุกนะครับ วาดุดนะครับในราคาเปิดก็เป็นต่อนั้นทั้งสองทีมมีศักยภาพนะครับในการ เปิดเกมรุกเข้าใส่กันนะครับมีโอกาสลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งนั้นนั้นรูปเกมนั้นนี้มันแน่นอนนะครับ เมื่อเรามาดูราคาสูงเต็มเวลาประกอบนะครับเปิดมาที่สามลูกนะครับจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ให้ฝั่งสูงตอนเปิดราคาณปัจจุบันก็ยังสามลูกเหมือนเดิมนะครับมีการขยับค่าน้ำนะครับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดแปดสาม ก็ยังอยู่ในเรทที่นะครับ สนับสนุนการเกิดสกอร์อยู่ดีนะครับดังนั้นเรื่องสกอร์นะฟุตบอลคู่นี้ไม่น่ามีปัญหานะครับ เราจะมาปิดเดือนกุมภาพันธ์นะอย่างสวยงามให้ได้นะครับโดยสกอร์สูงครึ่งแรกวันนี้เราจะไปวาดุดครับเรื่องเล่นราคาหนึ่งลูกลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันทีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ